ไปงานโมงานพวกไปสลายพ่ออีแม่พ่อได้ยินเสียงพ่อได้ยินข่าวว่ามา
สวัสดีค่ะน้องสมัย เจอกันอีกแล้ว
กับมาน้ำกั้นตีนี่จะดอกว่าโทรไปเอิ้นโทรไปนิมนต์มา
เพื่อนค่ะเพื่อน โอ้วันนี้มาแบบไม่ได้นัดหมายพอกันพี่น้อง
จังไหนกับมารับ อันนี้กันรับ
สลากยังอยู่บ่อโคกับสาก
รักษาการเจ้าอาวาสเพิ่นไปนิมนต์มากับมาน้ำเพิ่นไป
จักอย่างยัง อยากได้ยังบ่อยากได้อยากได้โคกับสาก
ไอ้พ่ออีแม่ผู้ที่มาร่วมบุญร่วมทานน้ำเด้อ
เห็นมันใหญ่
ผู้ที่บริจาคทรัพย์สินสลิงขั้นอะไรก็ตามสร้างขอให้บุญตรงเจ้ากระเทิมสร้าง
โอ้ไม่ปากก็มาตัวเนี่ย
คน ผู้มากินท่านต่างปานบุญให้หนุนรอยอานิสงส์ที่ทรงเจ้าขึ้นสู่วิมานแม่นแดนสวรรค์สั้นฟ้าขึ้นสู่ดาวดึงส์
ย่างบ่เนาะบัดนี้ จับสลากสิได้น้ำเพื่อนบ่เนาะบัด บรรยากาศการจกสลากค่ะพี่น้อง
ตาวติงตาน้ำเพศให้บ่มาต้อง ลูกอันวาโลผ้าไผ่วัดไอพญาไหนจะได้มาต้องเจ้าเวียนแวดต้องระวังผู้ที่เป็นปวดแข้งปวดขาเจ็บท้องเป็นมะล่อมจำแจงแห้งหน่อยให้คอยเจ้าเด้ออีพ่ออีแม่เด้อ
สวัสดีค่ะพี่ สวัสดีค่ะ มาสิมาจับสลากก็โคกับสากย่างอยู่บ่ค่ะ
คันมันเป็นโรคเก้าเบาหวานคันมาวัดมาว่า
มาบ่ท่านพี่น้องเลย
บ่เท่าคือเก่าหันละคันบ่ไปหาหมอ
ให้เพิ่นเอาซะเพิ่นสิบ่ได้
เนาะแม่เนาะ
เข้าแถวรอคิวกันหลายคนเลยค่ะพี่น้อง
เอาแม่นตัวเนาะ
จับสลาก
อ้าวขันปวดแข้งปวดขามาวัดมาว่าก็จะได้ออกกำลังกายไปบริหารกำลังกายไปมาตรงจังหันจังเพศ
พัดลมก็มีตัวนี้ พัดลมก็มีนะคะพัดลม
ลูกพระหลานเน่นเท่าก็จะได้ออกกำลังกายยามเบิงวัดเบิงว่าไปพร้อมตัวน้องอีพ่ออีแม่ส่วนเป็นโรคเก้าเบาหวานมาหาวัดหาไหว้พ่อกับบ่ได้เจ้าดอกแม่กันบ่ไปหาหมอ
ไผน้อสิได้พัดลมบัดนี้ ผู้ใดได้พัดลมค่ะเนี่ย
มันเป็นจังสันว่า เว้าหยอกเว้าเล่นน้ำอีพ่ออีแม่เข้าไปตลาด
ไผได้พัดลมเนาะค่ะเนี่ย
มาแต่ไกลกับบ่ฮู้คือกันละแม่ออกกำพุ่นแม่ออกกำที่อยู่ที่ทางใด
แม่อ้อย
ผู้ที่บ้านยากไว้
ไปเข้าแถวจับสลากน้ำเพื่อนก่อนค่ะจะ
มาไก่ซองเจ มาท่านแจกท่านจากฟางบุญพ่ออีแม่ผู้ที่เตรียมเพศมากกับบุญละเขาโล่งทั่ว
หาได้พัดลมเนาะค่ะ
ถ้าเตรียมจังเพศน้ำเพิ่นถวายจากกระทานน้ำเพิ่นน้อยอีพ่ออีแม่
แม่ป่าก็มาด้วยนี่ มาหนองโพนะคะ
ผู้ที่หัวก็มาน้อยอีพ่ออีแม่เฮากับ เตรียมต้อนรับคุณญาติคุณโยมทุกกรรมทุกวายผู้ใดปวดแขนปวดขาผู้เฒ่านี่ก็มานั่งย้อนขาสบายสบายอยู่ทับเด่นทีละ
หนูก็สิเข้าแถว จับสลากคือกันค่ะ
ส่วนผู้ใดพ่อนั่งพับเพียบตะหมอบตอบขาแต่กับเขาตาล่าแน่ วัดว่าเข้า น้อยบ่อยแม่คันบ่สร้างซอยกันไว้สิมาสร้างซอยกันอยู่นี่ คันบ่มีกำลังศรัทธาจากคุณญาติคุณโยมก็หายจ้อยมีจ้อยได้เด้ศาสนาของเฮา
อยู่หิมแม่น้ำมูลเด้อค่ะพี่น้อง น้ำมูล
มันก็ต้องอาศัยพึ่งพาซึ่งกันและกันวัดอาศัยบ้านบ้านอาศัยวัดแน่ไปตลาดอีพ่ออี
เริ่มสิท่วมแล้ว น้ำกำลังสิขึ้น
ขึ้นแล้วมันกำลังสิขึ้นแล้ว
แม่เฮา
ไว้แต่พัดลมยังอยู่เนาะพัดลมเนาะ
ยังอยู่สองเครื่องอยู่ หนูเสียวเครื่องหนึ่ง
พุทธิมาที่หลังกับมาห่วมน้ำกันเด้อ
อันบัตรละสาวเลยเนาะ
กินท่านน้ำกัน ห่วงไปแล้วปัจจัยส่วนหนึ่งส่วนเดียวว่าได้เอาไปใส่ได้แม่ ก็มาเฮ็ดก็มาส่องก็มาแปลงวัดแปลงว่าน้ำกันนี่แหละหน่อยพ่ออีแม่เฮา
ยังพัดลมอยู่ยังพัดลมอยู่
ไหนมันชำรุดมองไหนมันเพ่มันพังกระซ่อมให้ดี เจ้าว่าพระสังฆาธิการสวดชัยมงคาถาพระสงฆ์สวดชัยมงคลคาถา
ไปไหนแม่ลงค่ะ
สวด 11 นาฬิกาเป็นถวายภัตตาหารพระสงฆ์อนุโมทนาประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญ ส่วน 12 นาฬิกาก็ให้ญาติโยมรับประทานอาหารพร้อมกันมากินข้าวน้ำกัน
ลงทานเพิ่นบ่ทันมาบ่ เพิ่นจองไว้หลายอยู่ได้เขียนชื่อไว้แต่ว่าอาจจะบ่ทันมาเนาะลงทาน
น้อยพ่ออีแม่
เดี๋ยวหนูสิพาไป
มาต่างบ้านแขกต่างเมืองมาห่วมกินข้าวน้ำกันกะสิแซ่บได้บาดเลย
จะเอาอัน เอาสอบไปใส่อาหารลงทาน
แซ่บไปแซ่บมาละผู้ได้กินหน่อย จอยบ่มีแห้งปัดมากินน้ำกันบัดได้กินหลายขึ้นหลายขึ้นได้อีแม่
ไข่เตา
มันเป็นจังซั่นตัวหนึ่งแล้วมันพ่อหมู่พ่อพวกแน่สองพ่อกันแน่เว้ากันแน่เว้านัวหัวมวนกันไปแน่กินข้าวได้หลายข้าวเก่าอีกได้แม่มันเป็นยากำลังใจอย่างหนึ่งตัวจากที่การเจรจาว่าที่ปาใจกันอีพ่ออีแม่เฮา
ใกล้แล้วใกล้แล้วต่อคิวยาวเลยค่ะพี่น้องค่ะ ต่อคิวยาวเลย
ตา โอ้สลากบ่ คนบ่หลายนี่เด้มันสิเบิดละซั่น อ้าว อ้าวม่วนยังบ่กะเจ้าเมาซั่นบ่
เกิดอะไรขึ้นท่านผู้ชม
ม่วนนั่นเด้นะโอ้นั่นม่วนยังอยู่นั่น ม่วนพัดลมม่วนนั่นน่ะ
หนูว่าสิจับสลากว่าสันเบิดแล้วว่าสันพี่น้อง ก็ให้หนูแน่หนึ่ง
หมดบัตรเว้าง่ายๆว่าหมดบัตร
วาสนาโบ แฟมิลี่ไม่ได้จับสลากเลยค่ะท่านผู้ชม
เนี่ย โอ้เขาเลือกไปนี่หาเขาเจ้าได้พัดลมเนาะเดียนหลายๆเนาะ
คนมาหลายเนาะ พี่น้องเพิ่นมาหลายจับสลากหลายค่ะบ่คู่กัน เอาเป็นว่าเบิดแล้วค่ะไม่ได้จับ ไปชมบรรยากาศแม่น้ำมูลค่ะ ตาที่นี่ หนึ่งพี่น้อง น้ำขึ้นก็เก่าได้พี่น้อง นี่ ตอนที่แรกมันอยุคันนั่น โอ้ขึ้นไหวไรเติบขึ้นมาเพียงขันที่ นี่เลย น้ำมูลนะคะ น้ำมูล น้ำมูลไหลยาวๆเลยค่ะพี่น้อง สำหรับวันนี้ ลาท่านผู้ชมนะคะ ลาไปก่อนค่ะ โบว์ แฟมิลี่ลาไปก่อนนะคะ คลิปนี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ บุญสังฆทานแล้วแล้วค่ะ คนกำลังจะลังไหล เมื่อแล้วค่ะ เป็นกำลังรับประทานอาหารกัน ทางนี้กระท่วม สำหรับคลิปนี้เพียงแค่นี้ คลิปหน้าพบกันใหม่สำบายดี สวัสดีค่ะ